เอาละครับ วันนี้ก็จะมา สอนเรื่องอะไรเนี่ย เลขนัยสำคัญนะครับ เลขนัยสำคัญก็ เป็นเรื่องที่ต่อจาก การวัดแล้วก็เครื่องมือวัดนะครับก็คือ พอเราใช้เครื่องมือวัดนะครับไปวัดสิ่งของต่างๆแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวเลขขึ้นมาถูกไหมครับ ตัวเลขเราก็ไปบันทึกผลตามหลักการในการบันทึกผลว่า ต้องบันทึกเลขที่อ่านจากสเกลวัดโดยตรงนะตามด้วยเลขที่ประมาณด้วยสายตาอีกหนึ่งตัวใช่ไหมครับ ทีนี้เลขที่เราบันทึกได้ออกมานะครับเขาก็เรียกมันว่าเลขนัยสำคัญอ่าเราก็มาดูเลยว่าเลขนัยสำคัญเนี่ยเขามีความหมายว่ายังไงนะครับ ก็ เลขนัยสำคัญนะครับความหมายมันก็คือเหมือนกันกับ ความหมายของหลักการวัด อ่าก็คือ copy มาเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่บันทึกได้จากการวัด อ่าโดย เป็นเลขที่ประกอบด้วยเลขที่อ่านได้จากเครื่องมือโดยตรงแล้วก็เลขที่ประมาณอีกหนึ่งตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ด้านล่างเนี่ยครับ อ่าด้านล่างก็คือเลขเป็นเลขนัยสำคัญหมดเลยนะครับนี่แหละพวกนี้เขาเรียกว่าเลขนัยสำคัญ นะครับ เสร็จแล้ว หลักการในการนับจำนวนเลขนัยสำคัญนะครับมีอยู่หกข้อด้วยกัน อ่าโดยข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเลขทุกตัวที่ไม่ใช่เลขศูนย์เป็นเลขนัยสำคัญก็คือหมายความว่าเป็นเลขหนึ่งถึงเก้าครับเลขหนึ่งถึงเก้าเนี่ยทั้ง ทุกตัวเลยเป็นเลขนัยสำคัญ ครับ ทีนี้ เงื่อนไขในการนับเลขศูนย์ก็ให้ดูตั้งแต่ข้อสองเป็นต้นไปนะครับ มาดูข้อสอง เลขศูนย์ที่อยู่หน้าเลขอื่นๆนะครับหน้าเลขนะครับ ไม่เป็นเลขนัยสำคัญนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด อย่างเงี้ยครับ ถ้าอยู่หน้าอย่างเงี้ยหน้าเลขแปดหน้าเลขอื่นๆไม่นับนะครับเพราะงั้นจะนับเลขแปดแค่ตัวเดียวจำนวนนี้ก็คือจะมีเลขนัยสำคัญแค่หนึ่งตัวคือเลขแปดนะครับ มาดูหลักการข้อสาม บอกว่าเลขศูนย์ที่อยู่ระหว่างเลขอื่นๆนะครับเป็นเลขนัยสำคัญอ่าจำไว้เลยนะครับอยู่ระหว่างนะครับ อยู่ระหว่างนับนะครับยกตัวอย่างเช่น สองจุดศูนย์ศูนย์สอง สังเกตง่ายๆคือมีเลขอื่นๆขนาบเลขศูนย์อยู่นะครับและเลขศูนย์นั้นอยู่ตรงกลางพอดี เพราะงั้นก็ให้นับทุกตัวเลยนะครับเพราะงั้น สองจุดศูนย์ศูนย์สอง ก็จะมีเลขนัยสำคัญสี่ตัวด้วยกันก็คือเลขสองเลขศูนย์เลขสองตัวแล้วก็เลขสองตัวสุดท้ายนะครับ แค่นี้เองง่ายๆครับ อ่ามาดูข้อสี่ครับ ถ้าเขียนในรูปทศนิยมเลขศูนย์ ที่อยู่หลังเลขอื่นๆ เป็นนะครับให้นับเป็นเลขนัยสำคัญยกตัวอย่างเช่น ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เห็นไหมเขียนในรูปทศนิยมคือมีจุดทศนิยมเนี่ย ถ้า เขียนอย่างนี้นะครับให้นับเลขศูนย์ที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับก็นับทุกตัวเลยสองแล้วก็ศูนย์เลขสี่ตัวรวมเป็นทั้งหมด ห้าตัวนะครับมีเลขนัยสำคัญห้าตัว นะเห็นไหมก็มีตามนี้เลขสองแล้วก็เลขศูนย์เลขสี่ตัว ครับข้อสี่ ดูข้อห้าครับ จำนวนเต็มนะที่มี เลขศูนย์อยู่ด้านหลังมีการเขียนแบบจำนวนเต็มที่มีเลขศูนย์อยู่ด้านหลัง นับเลขนัยสำคัญได้หลายค่าโอเคจำนวนเต็มเป็นยังไงยกตัวอย่างด้านล่าง ห้าหมื่นสองพันสามร้อย สังเกตง่ายๆเลขพวกนี้จะไม่มี จุดทศนิยมครับพวกเนี้ยเขียนเป็น หนึ่งพัน สองพัน สองพันสามร้อย สองพันห้าร้อย หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยครับไม่มีจุดทศนิยมแต่มีเลขศูนย์ตามหลังพวกนี้นับได้หลายค่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะไม่นับเลขศูนย์ใน สองหมื่น เออใน ห้าหมื่นสองพันสามร้อย เนี่ยถ้าไม่นับเลขศูนย์มันก็จะมีเลขนัยสำคัญได้น้อยสุดแค่สามตัวคือเลขห้าเลขสองเลขสามอ่าเราก็เคยเขียนเลขสามคือน้อยสุดแต่ถ้าเรานับมันด้วย มันก็จะมีทั้งหมดห้าตัวอ่าเพราะฉะนั้นก็ จะนิยมตอบเป็นสามถึงห้านะครับถ้าเขียนเป็นจำนวนเต็มแบบนี้จะตอบเป็นช่วงคือสามถึงห้าตัว นะครับ แต่ถ้าเราอยากนับให้มันชัวร์ๆไปเลยอยากฟันธงไปเลยว่าเฮ้ยเอาแน่ๆดิตกลงกี่ตัวกันแน่ ก็ให้ไปดู ไปดูหลักการตามข้อหกครับ ข้อหกบอกว่าถ้าเขียนในรูปเลขยกกำลัง นะครับให้นับเลขนัยสำคัญตรงตัวที่ไม่ใช่ตัวพหุคูณ นะครับ โดยในการนับตรงนั้นเนี่ยจะยึดตามข้อหนึ่งถึงสี่ นะครับยกตัวอย่างเช่น หนึ่งหมื่นหกพัน อ่าเห็นไหม หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยถ้านับตามข้อห้าก็จะน้อยสุดสองตัวใช่ไหมมากสุดห้าตัวทีนี้อยากจะนับชัวร์ๆใช่ไหม เราก็จะเขียนเป็นทศนิยมโดยการเลื่อนจุดนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน เนี่ยนะครับ เลื่อนจุด ถ้าเราอยากเลื่อนให้ได้เป็นสัก หนึ่งจุดหก เราก็เลื่อนมาเลย กี่ครั้งละนับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้งใช่ไหมลูกก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดหกศูนย์ อ่าถ้าอยากใส่เลขศูนย์ด้วยก็กลายเป็น หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ เพราะงั้นถ้าเขียน หนึ่งจุดหกศูนย์ ก็คูณสิบยกกำลังสี่นะเลื่อนจุดไปข้างหน้าสี่ครั้งเลขชี้กำลังเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราเขียน หนึ่งจุดหกศูนย์ เราก็ไปนับตรง หนึ่งจุดหกศูนย์ เนี่ยตามหลักการข้อหนึ่งถึงสี่ตรงข้อไหนล่ะ ตรงข้อสี่ใช่ไหม อ่าเขียนในรูปทศนิยมเลขศูนย์ด้านหลังนับเพราะงั้นก็จะมี เลขในสำคัญแค่สามตัวคือหนึ่ง หกแล้วก็ศูนย์แค่นั้นเองครับ โอเคเนาะ ที่ไปดูตัวอย่างนะครับอย่างเงี้ย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง อันนี้มีเลขนัยสำคัญกี่ตัว สามตัวใช่ไหมครับลูก สามตัวอ่า ข้อนี้หนึ่งห้าเจ็ดเก้าเห็นไหมไม่มีเลขศูนย์เลยนับทุกตัวก็จะมีสี่ตัวนะครับ อ่ามีสี่ตัวนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองห้า อ้าวตรงหลักการข้อไหน ศูนย์ด้านหน้านับไหมถ้าเป็นแบบนี้ไม่นับนั้นนับแค่สองตัวก็คือสองกับห้าเพราะฉะนั้นจะมีแค่สองตัว ตัวอย่างต่อไปนะครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เห็นไหมเลขศูนย์อยู่ระหว่างเลขใดๆนับไหมนับมีทั้งหมดห้าตัว อ่า น่าข้อนี้นะครับ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ เขียนแบบทศนิยมเลขศูนย์ด้านหลังนับไหมนับครับก็จะมีทั้งหมดห้าตัว อ่า สองหมื่นห้าพัน เห็นไหมเขียนเป็นจำนวนเต็มศูนย์ด้านหลังนับหรือไม่นับก็ได้อ่าถ้าเราไม่นับอ่าก็จะมีน้อยสุดแค่สองตัวนะครับแต่ถ้าเรานับด้วยก็จะมีมากสุดคือห้าตัวเพราะงั้นข้อนี้ตอบสองถึงห้าครับ อ่าข้อหกนะครับนี่ข้อหก ข้อหกดิตัวอย่างสุดท้าย สองจุดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ คูณสิบกำลังสี่เห็นไหมครับเขียนเป็นแบบตัวพหุคูณอ่าเลขยกกำลัง ตัวสิบกำลังสี่ด้านหลังไม่ต้องไปสนใจมันไม่นับนะครับนับเฉพาะตัวหน้าอ้าวตัวหน้าตรงกับหลักการข้อไหน ข้อสี่ใช่ไหมอ่าเขียนทศนิยมศูนย์ด้านหลังนับพอก็ฉะนั้นก็จะกลายเป็น ห้าตัวนั่นเองนะครับนับทุกตัวเลยสอง ห้าแล้วศูนย์สามตัว แค่นั้นเองครับ อ่าเสร็จแล้วนักเรียนก็ ไปทำแบบฝึกหัดอันนี้นะครับ อ่ามีทั้งหมดแปดข้อวิธีการทำก็ตัวอย่างนะครับให้เราตอบ ว่ามีเลขนัยสำคัญกี่ตัวแล้วก็จำแนกออกมาว่ามีเลขอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ก็จะมีเลขนัยสำคัญห้าตัว ได้แก่เลขแปดเลขเก้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขศูนย์อีกสามตัวแค่นั้นเองครับก็จบแล้วในเรื่องของเลขนัยสำคัญแค่นี้ครับเองง่ายๆครับเรื่องนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก นับนับให้เป็นก็พอนะครับ โอเคเนาะบ๊ายบาย